อ่ะครับผมคู่ต่อไปจะเป็น CGGG ครับผมนะเจอกับพีทูเอส
หนึ่งคนครับ
นะครับ
ของ ซี จี
ซี จี มี CGGG ลุกครับผมมี One More on Fire แล้วก็ Quad Q
ส่วนทางด้าน ของ พีทูเอส ครับผมฟิล์มนะ มีมาชาวครับ
นะครับ
พันเราเนี่ยมี
เราจะได้เห็นน่าจะครั้งแรกใช่ไหมที่เป็น Official ที่ไม่รวมซ้อมใช่ไหมครับ
รอบเมื่อวาน ในรอบของรูปเตะครับ
ซีจี จีชุดปัจจุบันนะครับลุก
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่มจำนวนรอบตรงนี้
On Fire Nick N One More
เรื่อยๆก็อาจจะมีการยัดด่านเข้าไป
นะครับ
เฮ้ยแต่
เฮ้ยไม่มี Quad Q เหรอ
ทั้ง
เหมือน Quad Q ไม่ได้ลงครับ เหมือนเป็น Nick N ลงแทนครับรอบนี้
อย่างแบบเนี้ย ใครอ่าทางด้านของ
โหแล้ว One More ยืนซะห่างเพื่อนเลยครับ
ซี จี เนี่ย
นู่นครับข้างหลังสุดเลยครับ
ฝั่งซีจีจะได้เปรียบ เพราะว่าสุดท้ายวงมาจบกันตรงกลางก็คือ
อ่า
ซี จี ได้เปรียบเรื่องของ
บุญมีแต่กำบังใช่พี่
มีผล
ก็ยังไม่ก็เลยยังไม่ปลดล็อก skill การถูกหวยเลย
ว่าง นะครับ แต่ละแมตช์ตรงนี้นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ดวงแหละ
ควักระเบิดมาครับผมฮะ One More ครับ cancel ไปก่อนครับ เพราะว่าเอ้าแล้วฝั่งนู้นเจ็บครับ
แบบ การปรับปรุงมาในบางจุดด้วย
มาเชลครับผม
หน้ามาชอก็จะมีในส่วนของกล่องที่สปอตเพิ่มขึ้นมา
แล้วออนไฟครับผมนะคาตานะฟันไปออนไฟน็อกสองครับออนไฟที่เก่งมากนะ
ฮะโค้ชเขาบอก
นั่นชอบมากออนไฟในการในการแข่งขันนะ
เดียวไม่เป็นไรด่านความตึงไปหนึ่งสเต็ป
นะครับจำได้เลยว่าน้องไปลงรายการหนึ่งหนึ่งอ่ะ
สับไปสองโดยออนไฟครับทำได้ดีครับ
นะครับ แล้วตรงนี้ให้หัวครับผมแล้วสลับลูกแล้วลากไปอีกหนึ่งครับ
น้องพี่ ลูกยิงเข้าหัวเน้นๆไม่ต้องพูดเยอะ
ของจริงเลย สำหรับทางด้านซี จี ในราว
เอางี้เลยเหรอ
นี้นั่นเองนะครับถือว่าเปิดมาได้ค่อนข้างดี
เฮ้ย
แล้วก็สิ่งที่ผมว่าการ
หนึ่งศูนย์ครับ CGGG ขึ้นนำครับคุณผู้ชมครับ
แตกต่างจากปีที่แล้ว คือสังเกตตั้งแต่ปี
เฮ้ย เฮ้ย
มักจะไม่ค่อยใช้เวลา
อย่างนี้เลยเหรอ
ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห
โคตรโหด
จุก
วงดึงกันซะแบบ คือถ้าวงไม่บีบกันแบบ
เฮ้ยเอาเรื่องอะเนี่ยเอาเรื่องอะเนี่ย
นิดเดียวก็คือไม่ทัน
เกินไปพี่
แต่ผมว่าด้วยแผนด้วยสไตล์การเล่นอย่างที่
เฮ้ย
อ่าเราเห็นกันมาในทัวร์ก่อนๆแล้วเนาะว่า
มีใครเห็นลายเสื้อใหม่ยังครับเสื้อ
แล้วโถมเลย
พี่คนนั้นแกทำใหม่ได้ยังวะซีซั่นแปดป่ะซีซั่นต่อไปเนี่ย
ได้หนึ่งปุ๊บโถมเลย วิธีการเล่น แล้วมันยาวมาจนถึงตอนเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่า
โอ้เมื่อกี้ลุกคมมากเลยครับ
ไม่ค่อยดึงเพราะว่าถ้าดึงตั้งแต่เปิด
สองเม็ดสองหัวครับ
ไม่รู้จังหวะแบบ ผีผลักอะไรอย่างเงี้ยผีจับยัดอะเม็ดเดียวเข้าหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดนโถมเลย
ตกใจจัดเลยเวลาเจออะไรแบบนี้ มันโดนปุ๊บมันเปลี่ยนชีวิตเกมได้เลยนะ
พี่ก็ไม่ชอบนะเอาแล้วลูกระเบิดสวยจัดครับแล้วออนไฟลากต่อครับโห skill ขี้โกง
เราก็พยายาม มาคอนเปลี่ยนไปคนรอบก่อนสำหรับออนไฟและมีคนน็อกด้วยยังเปิดโอไลออนรอบที่สองได้ด้วย
skill ขี้โกง
ไหลเกมต่อทาง
แล้วยังไงครับผมนะออนไฟครับ
ครับแต่ว่าตรงนี้ พี ทู เอส เองถอยไปรวมกลุ่มกันแต่ว่าล้มยังไงก็โดนดักกลับมาจากซี
เลือดเหลือหกสิบครับผมแล้วตรงนี้โดน trade เหมือนกันครับผมแล้วสลับลุกครับแต่ตามมาซ้อนทันครับแล้วจะชุบเพื่อนยังชุบไม่ได้
จี จีทาง ดี และกันลุกไปครับทางด้านของเซ็กซี่
ออนไฟเข้าไปแล้วโดนสวนแต่มี trade จากนิกเอ็นครับ
ไปต่อตรงนี้ด้านหน้าเข้ามาช่วยกันยิงแล้วปิดทางกันได้เป็นซี จี จี ขึ้นนำสองต่อศูนย์
สองศูนย์ครับคุณผู้ชม
แล้วก็เนี่ยเล่นไวจริง
เสียงเกมเบาเหรอ
คือเปิดน็อกหนึ่งปุ๊บแล้วโถมเปิดน็อกหนึ่งแล้วโถมเลยครับมันไม่มันก็เลยกลายว่า tempo เกม
อ่ะเพิ่มให้ สุดๆแล้วนะฮะ
ไม่ช้าเหมือนปีก่อน
มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
เกมจะจบค่อนข้างไว
ประเด็นคือไม่ได้ stream นานไงแข่งก็เลยไม่รู้ว่าเสียงมันควรอยู่ในระดับอะไร
รัดกุมมากขึ้น
ขออภัยขออภัยนะ
ครับผม
เหมือนไปยื้อเยอะแล้วเนี่ย
ออนไฟเล่นสไนดีพี่ซันชอบนะออนไฟอ่ะ
skill เองผมกำลังคิดว่ามันก็มีผล
แต่ในการแข่งขันล่าสุดนี่คือ
skill ทุกวันนี้มันไม่ทับกัน
อ่าลุกเนาะ คอสคิวอีกคนหนึ่งที่แบบ
แล้วความหลาก
ใช่ใช่
ฟอร์มดีจัดๆเลยอ่ะ
หลายในแพทปัจจุบันมันก็มา
จำได้จำได้
อย่างปีก่อนที่ทุกอย่างมันช้าไปหมดเลยโอ้โคโน่สี่อัน
ใช่ โอ้โหไม่ต้องเล่น
ดึง
พี ทู เอส ในทีมใหม่เหรอคุณผู้ชม
ดึงจนเสื้อจะขาดแล้วนะ
ใช่ไหม
ล่อให้คนดูเฉยต้องมอง
เพื่อนไม่คุ้นเลยนะครับ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมก็
อาจจะเป็นทีมที่แบบเขาซ้อมมันอยู่หรือเปล่าเหมือนแบบอยู่ในห้องซ้อมตลอดอะไรเงี้ย
อยู่ที่ตามแผน นะแล้วก็การปรับอะไรอย่างงี้ก็เพื่อ global ด้วย
เรามีโอกาสได้ขยับขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ให้น้องๆคิดเพราะว่าเป็นตัวแทนปุ๊บเจอระดับต่างประเทศ
อะไรอัพเซนก็ไม่คุ้นนะแต่ธันวานี่คุ้นชื่อนะถ้าเป็นคนเดียวกันนะนะ
จะได้แบบอ๋อโอเค เดียวกันเข้าใจกันได้ตรงนี้นะครับจะไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
พอพูด พอพูดถึง global เนี่ยตอนนี้ผมมองว่าทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่จัดไปแล้วแบบรวดเร็วเลยนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็น่าจะ คนละทีมครับ
จบไปแล้วด้วยลีกแรกของเอเชียเลย
นี่ครับวันมอครับผมนะถือสไนอยู่ครับ อันนี้ต้องอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
จบไปแล้วได้ตัวแทนแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้คือรอดูว่าของไทยเนี่ยเอาแค่รอบนี้ก่อนใครที่น่าจับตามองต้องติดตามหลังจากนี้ครับ
เซเด็กซี่เหรอ อ่านว่าอะไรวะ เซเด็กซี่ ซีเด็กซี่
ผมว่าถ้าได้ตัวแทนแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมาอาจจะไม่ใช่เรื่องของ
โคตรเท่
teamfight ละ
นี่ไงครับวันมอครับผมนะหนึ่งเม็ดครับ
คือเรื่องของความคิดในการเกมละ balance ตังอ่าดูเรื่อง
ใช่
แล้วลุกได้อีกหนึ่งน็อกครับผมนะเสียไปสามแล้วครับคุณผู้
ของ skill ฝั่งตรงข้าม cooldown มันเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่
ชม
แต่นี่ครับจริงๆถือว่าโถมได้ดีนะ
คนสุดท้ายครับ
โอ้โหแล้ว perfect มากครับไม่มีการ
เอามาเชลเอา มาเชลอยู่ข้างข้างนอก
ใครลงไปแล้วออนไฟโดน snipe ยิงสวนจากมาชอแต่ว่าตรงนี้มีโอไรออนเข้ามาเป็นอมตะชิ่งหนีและโถมระเบิดเข้ามาและ
โอ้โหเอาอะไรไปรอดครับสามศูนย์นะคุณผู้ชมปรบมือรอฮะ ปรบมือรอ
ไปเข้าไปช่วยเคลียร์บายขึ้นนำ สามศูนย์ สี่ จี จี จี
เก่งเกินชุดเนี้ย
พ่อได้เปรียบเสียเปรียบพี่
สามศูนย์ครับ
สไน ในเกม Elite
ทีมใหม่พี่ไม่เคยเห็นใช่ไหม
แต่ว่า
แต่โลโก้เท่มากเลยอ่ะ เค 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 อ่ะ
ต้องอยู่ที่ราวที่คุณซื้อสไน
นะครับ
ไหนบอก
เท่นะเพื่อนชอบนะโลโก้อ่ะ
ถ้าราวที่คุณซื้อสไนกระบอกแรกแล้วชนะไหลยาว เพราะว่า คุณจะได้ซื้อสไนกระบอกเป็นสอง
ครับ
และความต่างมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยเพราะสไนหนึ่ง
ขอแค่เป็นซี จี จี ครับชุดไหนก็รัก
ที่มันแตกต่างจากสไนสองเลยนะ
ก็เหมือนเวลาทุกคนเชียร์บอลไง
คือ sniper อย่างพี่ชา เปี้ยงเดียว
ก็เหมือนเราเชียร์บอลเลือกมาสักสโมสรบางคนเชียร์แมนยูเนี่ย
และกว่าจะยิงได้อีกเปี้ยงหนึ่ง
ต่อให้นักเตะเปลี่ยนนะครับ
คือหนัก มากมาก
เป็นใคร ทุกคนก็ยังเชียร์แมนยูนึกออกไหม
มันไม่สามารถ trade เพื่อนได้ หนึ่งเลยมันไม่สามารถ
มันอย่างนั้นนะครับมันอารมณ์ประมาณนั้น
trade เพื่อนได้สไนกระบอกเดียว trade เพื่อนไม่ได้วิ่งตามเพื่อนไม่ได้แต่ถ้าเป็นสไนสองกระบอก
ถ้าเกิดว่าชอบคนแบบชอบนักแข่งมากก็สามารถตามไปเชียร์นักแข่งได้ต่อนะครับ
อย่างน้อยคุณยัง fight กับเพื่อนได้ แล้วจังหวะเพื่อนโดนยิงอ่ะ
เหมือนเพื่อนชอบอาซาอย่างเงี้ยย้ายไปมาดริดอย่างเงี้ยเพื่อนก็ตามดูนะครับ
สไนได้ สไนสองกระบอกมันมันยิงแบบ
นะครับ แต่ใจก็ยังเชียร์เชลซีไง
เป็น semi-auto ได้นี่นะถ้าพูดกันตามตรง
อ่าประมาณนั้น
นึกออกไหมมันจะอารมณ์ประมาณนี้ครับ
อ่าใช่
ซึ่งมันดีนะผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ทำให้รูปเกมมันต่อเนื่องในมุมมองหนึ่ง
ใช่
ในกงในเกมฟีฟ่าอย่างเงี้ยก็ซื้อครับอาซาอะไรเงี้ย
แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้อง control เกมให้ stable ที่สุด ยิ่ง control ให้แม่นยำมันต้องดีไปหมดเลยนะครับเพราะ
มาชอบนะครับถึงจะย้ายทีมแล้วก็ตาม
snipe มันค่อนข้างจะไป
อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ ผีแดงครับนี่เป็นไง
ไปบุกยาก แล้วมาตรงนี้ครับขึ้นมาโถก่อนนิกเอ็นเคลียร์ไปตัวเองก็แลกมาครึ่งหลอด
กองเชียร์ผีแดงเยอะเพื่อนซันนี่คือ สิบคนนี่คือประมาณเจ็ดคนอะไปแมนยูหมดแล้วครับ
กับทางพีด้วย เล่นช้าครับแต่ว่ามาชอเองเสียจังหวะการไปขึ้น snipe สูงแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้เลือดเหลือต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อีกคนหนึ่งแมนซิตี้ อีกคนหนึ่งลิเวอร์พูล <laughs> แล้วก็พี่เชลซีคนเดียว
รอพัน ยาวครับแล้วเหมือนมีการคอไฟโยกขึ้นไปตรงกลางแต่ออนไฟดักเหลี่ยมมาดีครับ
ที่เหลือในแมนยูพรึบเลยครับ
ตัดไปตัดมาดูเหมือน ซี จี เล่นได้นิ่งกว่าครับต้องคุมพื้นที่ให้ดี
โอ้แต่วันมอครับโดนดักหรือเปล่าครับผมนะเล่นช้าครับ
นี่ ล่าผมว่าตอนนี้พี เอส อยากจะลองดันเกมไวขึ้นแต่ยังเหมือนจะทำท่าจะฝืนๆอยู่เหมือนกัน
ครับผมเดี๋ยวรอดูครับ
แล้วธันวาครับผมนะกำลังจะถมนิกเอ็น
ตัวแรกสำคัญมาก
ใช่ครับตัวหน้าสำคัญมากนี้ประมาณธันวาเปิดมาได้ดีครับ
นิกเอ็นตรงนี้ยังไง โอ้โหเสียเปรียบครับสองคนครับผมนะช่วยกันยิงอยู่ครับฝั่งนี้
มันจะทำโถมแรกได้หรือเปล่าเข้าไปก่อนแล้วโดนล้วงหลังมาจากนิกเอ็นเอาธันวามาก่อนครับถึงแม้ว่าจะเปิด
แล้วโอ้โหโลจัดแล้วสวยครับผมนะนิกเอ็นเปิดสวยจัดแล้วลุกครับผมนะ trade แต่โดน trade คืนเหมือนกันครับผมนะแต่ถือว่าได้เปรียบทั้งคนครับสองต่อหนึ่งมาเชลครับผมนะเหลือออนไฟกับนิกเอ็นสลับซีจี
นิกกี้ก็ยังขึ้นมาไม่ได้ ไหลมาตรงนี้เป็นลายเข้ามาทางเอส นิกเอ็นพยายามจะซ้ำแล้วซ้ำได้หมดเลยเหลือว่าชอคนเดียว
จี ตรงนี้เจอไหมครับวิ่งมาเจอพอดีกระโดดมาเรียบร้อยสี่ต่อศูนย์เลยครับ
ยิงมาแบบนี้เสียสไนกระบอกที่สามติดกันขึ้นนำ สี่ศูนย์ สี่ จี จี จี
เรียบ
โอ้โห ซี จี จี ชุดนี้ฮะ
ผมกลายเป็นว่า พยายามจะลองเล่นโถมดูนะสำหรับตัวของฝั่ง
อะไรครับหน้า
พี ทู เอส แต่ว่า โถมแล้วปิดงานไม่ได้ครับ
โหดเกิน
ก็ ยื้อจนสุดแล้วสุดแล้วสุดอีกอะ
ขอบคุณสามสิบห้าดวงครับพี่หลอดดาวขึ้นแล้วนะพี่ข้างบนนะขอบคุณมากครับ
ยื้อจนยื้อได้สุดอะ จน จนเพื่อนเพื่อนอ้อมมาตุ๋ยได้อะ
เออ
เพื่อนอ้อมมาตุ๋ยได้มีเวลาทำมิ่งเยอะ
จบครึ่งแรกครับไทยศูนย์ศูนย์กับไต้หวันอันนี้ดูอะไรบอลนะ
เลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตมาแล้ว full buy จริง
ปอเชติโน่จำนักเตะเอ้ยได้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 
ๆคนไทยเราจะไม่รู้ว่า
มันเยอะเกินนักเตะ
ต่างประเทศเขาจะ save ในราวที่สองหรือเปล่าแต่ว่า full buy จริงๆแบบ
นะครับ ฤดูกาล หน้าประมาณ สิงหานะฮะ
ของครบ full buy ที่เนี่ย
เรานัดแรกเชลซีพี่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยมันเรื่องบอลได้ไงวะเนี่ย
เกาะครบ หมวกครบ อ่า ice wall nade ครบปืนครบ
อ่ะเดี๋ยวขอดูซี จี ดีจีก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรื่องบอลเรามาคุยกัน
จริงๆอ่ะต้องมาวัดกันราวที่สี่เพราะว่าราวที่สามอ่ะส่วนใหญ่เขาบอกว่าราวที่สองจะพอ
<laughs> ด้วยความที่ผู้ชายนะ ผู้ชายมันต้องคู่กับบอลไงมันต้องคู่กับกีฬาไง
แต่ว่าราวที่สามจริงก็เลยจะไม่ค่อย
เออบางคนแบบไม่ชอบอาจจะเป็นบาสอะไรเงี้ย
full buy เท่าไหร่จริงๆอยู่ที่ราว และการเสียสี่ราวต่อเนื่องเนี่ยลำบาก
แต่ ผู้ชายกับกีฬานี่มันเป็นของคู่กันจริงฮะ
นี่เป็นผลดีแน่นอนหรือเปล่าสำหรับ ซี ดี จี ครับขึ้นไปเปิดน็อกแรกจากธันวาได้ก็จริง
ขออภัยขออภัยฮะมาดูในเกมกันต่อฮะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
และดึงความสนใจได้ดีนะสำหรับมือสไนอย่างวันมอครับฉีกข้างมาแล้วมี ซี จี อีกสามคนโถมปิดตัวห้น้าทีละตัวก่อน
โอ ยเซ็กซี่ครับได้นิกเอ็นไปก่อนครับ
ขึ้นมาได้ครับจากเล็กซี่น้องนิกเอ็นไปแล้วเพื่อนตามมาโถมอยู่
อ่าได้เหมือนกันครับผมนะเป็นเทรดแล้วน็อกต่อครับผมนะจากวันมอสไนเปอร์ครับ
แล้วเหมือนจะโดนน็อกดาวน์ตามมาติดๆด้วยครับแล้วสวิงซ้ำไปทันทีโดยออนไฟออนไฟกดโอไรออนไม่ทันโดนน็อกดาวน์ไปก่อนแต่ว่าหลังมา
สามต่อสองได้เปรียบแล้ววันมอหลอยตูดฝั่งนี้เราลุกเทรดได้หนึ่ง
วันมอยิงปิดเข้าให้ตรงนี้น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับซี
คนสุดท้ายครับเอาอะไรไปรอดก่อนพี่
จี แต่พีเอสตรงนี้พยายามจะเล่นแลกเข้ามาแล้วรูดตัวตัวเองเข้ามาไม่ไหวครับกลายเป็น
ห้าศูนย์ครับ
ซี จี ขึ้นนำห้าต่อศูนย์
พี่ก็เก่งเกิน
อิสระในการเดินเกมที่นั่งของ ซี จี ตอนนี้เปรียบกว่าชัดเจนเลยครับเพราะว่าดูได้แบบชัดๆเลยนะว่าพี
<laughs> เก่งมาก เฮ้ย เดี๋ยวอาจจะต้องรอลุ้นในรอบลึกๆครับ
เอส เล่นค่อนข้างมีมิติเดียวพอสมควรโถมมันคือ
โอ้โห
ดึงก็คือดึง
อืม
คือชัดเจนเลยครับ
มาดูเอเก้ส่งให้บาเดชิลชื่อมันยากเชลซีอะ
ไม่ค่อย อ่าให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่
นักเตะชื่อมันยากซื้อใหม่ก็มีแต่ชื่อยากๆนี่หรอไหมแล้วซื้อ
เท่าไหร่ เพราะว่าสองราวต่อเนื่องเลยนะที่โดนยิงของซีจีอ่ะ
ใช่
มาเยอะ
โดน
ราว
ด้วย
ล้วงมา
ราวเมื่อกี้แล้วก็สองราวก่อนหน้านี้
ใช่
ไม่เน้นคุณภาพเน้นปริมาณตอนนี้
ราวเมื่อกี้เป็นสไนเข้ามาโถมหลังเข้ามาใช้คำว่าตุยหลัง
เออ
สองราวก่อนหน้านี้ปืนกลเข้ามาลูดหลังอีกครับ
สุดจัดโหสุดมากครับฟอร์ม ห้าศูนย์ครับ
อ่าร้านเนี้ยมีปัญหาแล้ว
ลำบากนะ
โอ้โหแล้วมาชาวสองเมตรตาย โอ้โหวันมอ
เป็นผมไม่รู้
อันนี้เป็น match point แล้วนะครับ
เนี่ยพอมันเป็นสองสไนความน่ากลัวมันต่างกัน
โอ้โหแล้วเป็น
ใช่
เป็นห้า match point หก match point ได้ครับ
ไว จัด ยังไม่ถึงสามสิบวิหลังจากเพิ่มราวในส่วนนี้ออกมา
โอ้อย่างนี้ครับอาจจะจบแล้วมาเชลไปแล้วหนึ่งครับอย่างนี้หกศูนย์พูนสวัสดิ์เลยหรือเปล่าครับ
การโถมที่ไปแล้วพีเอสโดนบีบพื้นที่แบบชัดเจนมากครับ ซี จี ปิดขึ้นมาหนึ่งคนแบบชัดเจนและมันแบบเล่นแบบไวจัด
โอ้ได้เปรียบมากๆครับผมนะเรื่องคนแล้วอนุสิทธิ์ครับผมนะออกมาฝั่งนี้เกือบโดนระเบิดครับ
และซิดอยู่คนเดียวแบบนี้อนุสิทธิ์จะไหวหรือเปล่า
โอ้นี่ชื่อจริงหมดเลยวะเนี่ย
ตอนนี้ค้ำมาสองคนครับมีวันมอที่แอบส่องสไนอยู่หลุดออกมาโดนแน่นอน
แล้วออนไฟกระโดดมาฝั่งนี้ skill ใหม่โคตรขี้โกง
แล้วออนไฟขึ้นไปเปิดโอริออนปิดแรกมา
skill ขี้โกง skill ขี้โกง
จะเปิดลูกสองมาตรงนี้ครับเข้าไปโถมได้ตรงนี้โดนลุกครับแล้วคอมโบไอวอลเล่นคู่มาคอมโบดีเหลือเกินครับตรงนี้กลางวงสวนด้วยเดมทรี
แล้วลุกเปิดอนุสิทธิ์สวยจัดครับผมนะฝั่งนี้มีระเบิดสวนมาคืนจากธันวาเหมือนกันครับ ซีเล็กซี่ครับผมนะเล่นอยู่ฝั่งนี้ลุกชิดแล้วครับผมนะแล้วฝั่งด้านหลังครับซ้ายมือเป็นนิกเอ็นกระโดดมา trade ได้หนึ่งแล้วจบที่หกต่อศูนย์ครับ
มาก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่ได้น็อกตรงนั้นแล้วปิดเกมไวทันทีสำหรับซี จี จี จี
หกศูนย์ท่านผู้ชมคูณสวัสดิ์เลย
โอ้ my god
ใช้คำว่า
หกศูนย์
อ่าเรื่องของ
โอ้
การด้วย formation
โอ้ฟอร์มอย่างนี้ครับ
แตกต่างกันชัดเจนครับ คือพูดพูดแบบไม่อวยเลยนะเพราะว่าภาพก็เห็นกันอยู่
อืม
<laughs> ฟอร์มอย่างนี้ครับใครมันจะไหวใครมันจะไปไหวไหม
คือสองคนจากฝั่งพี เอส อะ จบสกอร์
พี่ซันทำช่องฟุตบอลมาก่อนประเด็นน่ะ
ถ้าซี จี เล่นบ้าน จะทำไหมเดี๋ยวรอดู pistol round ก่อน
ทุกคนบางคนไม่รู้นะเว้ยพี่ซันทำช่องฟุตบอลมาก่อนนะเว้ย
อ่ารอดูได้เลยครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ รอดูไปพร้อมกับพวกเราและรับชมไปยันจบเลยคืนนี้
นะครับ ซันดูบอลมาตั้งแต่น่าจะสิบสามสิบสี่มั้ง
มีช็อตสวยๆช็อตไฮไลท์อะไรตึงๆยังมีให้อีกเพียบแน่นอนจากนักแข่งในช่วงนี้ครับ
นะครับ ดูมาครึ่งชีวิตตอนนี้ได้แล้วเนี่ยตอนนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
คือตอนเนี้ย อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะเรื่องฟุตบอลในคุยกันยาว
พี เอส นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเขายิงไม่ดีหรืออะไรหรอกเนาะแต่ก็พอ formation
เข้าเส้น เรียกได้ว่าเข้าเส้นฮะ
มันก็ ทำให้เรื่องของการยิงอ่ะมันถูกอำนวยมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็
อ่ะอันนี้เกมสองฮะ
คน
จะจบ สองศูนย์ เหมือนคู่แรกหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับ
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงครับไม่แน่เหมือนกันสุดท้ายเกมอาจจะไม่ซีจีนั่นแหละ
เราออนไฟครับผมกระโดดมาฝั่งนู้นครับเล่นกับธันวาแต่มีนิกเอ็นครับผมมาช่วยอยู่ครับซีจี
บางทีอาจจะยิงแตกทำให้ formation พลาดเลยก็เป็นไปได้ดูในราวแรกกันก่อนดีกว่าครับ
ดีจี
pistol round กับแผนที่ใหม่
ผมเหมือนยังไม่มีใครกล้าเข้าเท่าไหร่ครับ
ว่าความคมจะยังอยู่ที่ ซีจี
พี ทู เอส ก็ยังอยู่ในบ้านครับผมนะซี
จี หรือว่าจะเป็นพลิกกลับมาจาก P ทู
จี ก็ยังไม่กล้าเข้าสุดเท่าไหร่กระโดดมาจ้าเออนุสิทธิ์ครับผมฝั่งนี้
เอสครับ ไปต่อ ขึ้นมายิง ไปค่อนข้างจะหนักหน่วงนะนิกเอ็นครับผมน็อกกันไปได้แล้วเกี่ยวมาฟันคนเดิมอีกแล้วสำหรับวันมอ
แล้วนิกเอ็นเปิดสวยมาเชียวครับผมวันมอเคียวฟาดไปสองครับ
นี่ก็นักเลงจริงฟันไปสองหัวและยิงเข้ามาตรงนี้เก็บเป็น double kill ปิด
คนสุดท้ายของพี ทูเอส จบแล้วครับผม
ซี จี ขึ้นนำหนึ่ง
นิกเอ็น double kill กับวันมอ double kill ฮะ
formation เดิม formation เดิมเลย
double kill กับ double kill ไง
เกม อาวุธระยะประชิดมาคนนี้คาตานะอันนี้เกี่ยว
นะครับหนึ่งศูนย์ฮะขึ้นนำครับซี จีดีจี ครับ
อ่า
ไปวิ่งเขาเห็นแล้วว่ามีกล่อง
โครเอเชียสเปนรอบเนชั่นวันที่สิบเก้าอันนี้
วิ่งเข้าไปหากล่องก่อน
เอ็นออน
บอลใช่ไหม
อ่าแล้วก็โถมไปด้วยกันเจอตัวแรกปุ๊บโถมเลยตัดหนึ่งเสร็จปุ๊บที่เหลือช้อนหมด
โอ้โหเก็บ
เรียบร้อยเหมือนเดิม formation เดิมเลยครับ
เดนบูอยู่เมจิกครับ
ไม่ได้เล่นต่างจากในเกมเมื่อสักครู่เลย
ดูดีจัดเลยนะครับมันเลยเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้งปืนพก
เบาได้เบาครับช่วงนี้ ประเด็นคืออันนี้ไม่ได้ว่าทีมตรงข้ามนะครับ
อาวุธประชิดมันก็
ก็ได้ถ้าคุณถ้าคุณ
ด้วยความที่เป็นทีมน้องใหม่ไงนะครับภาษีมันก็เลยเหมือนดีกว่า
มั่นใจว่าคุณจับหนึ่งตัวกันนะ บางคนมาอย่างเงี้ย เอ็มห้าร้อยอ่ะ
นะครับมันก็เลยดูแบบ
เออ
ในราวแรกอ่ะ
ดูสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้โหผีจับยัดมาหนึ่งหัวโป๊ะยังไม่ทันได้ถึงตัวเลยตายก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าซี จีดี จี ไปเจอแบบ ทางด้านของอ่าเมจิกอะไรเงี้ย
บางคนกระโดดยิงมาปืนคู่ปืนคู่เนี่ยกระโดดเข้าหัวปับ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 เป็น semi-auto เข้าหัวตายเหมือนกันถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถหาพื้นที่แล้วไปประชิดได้
เดลต้าเอ็กอีโวสอะไรเงี้ย มันก็น่าจะมีความตึงขึ้นมามากกว่านี้ นะครับ เพราะด้วยประสบการณ์เนาะนะครับ
อืม
ถือว่าตอบโจทย์มันอยู่ที่การทำแผนเลยครับ
ประสบการณ์ชื่อชั้นอะไรเงี้ยก็ยังถือว่าน่าจะต่างอยู่ครับเพราะอย่างที่บอกครับพีทูเอส
แบบนี้ใช้ได้เลยนะที่ว่าจะเล่นต่ออย่างไรครับสำหรับทาง
เนี่ยพี่ซันไม่เคยเห็นมาก่อนนะทีมนี้
พี เอส เสียสกายเลอร์ไปด้วยเอ็มให้วันมอไปแล้วโดนเจ็บหนักมาก
และก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ
แต่ว่านั้นก็ยังไม่ได้
แต่การเล่นก็ถือว่าเป็นระบบนะทุกคนนะแยกหนึ่งเล่นสามเนี่ยเราจะเห็นทีมใหญ่เล่นอย่างนี้กันนะ
เกมอะไรมากครับเพราะพื้นที่ของซี จีค่อนข้างจะดูดีในส่วนของตรงกลางของพื้นที่ครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นระบบอยู่ครับ
พี เอส ครับยังคงลังเลกับการดันขึ้นมาส่งแค่วันมอคนเดียว
อาจจะอาจจะต้องแบบใช้เวลาพอสมควรครับ
ปัญหาตอนนี้
ประมาทไม่ได้ครับในอนาคตอาจจะเป็นทีมใหญ่ก็ได้นะเหมือนเดลต้าเอ็กซ์เห็นไหมคุณผู้ชมครับ
จะไปรวมกลุ่มกันได้เร็วไหมสำหรับพี เอสครับเพราะซี จี เองโซนเยอะ
อ้า
มาตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะ
อ้าวแล้วมีแหลมมานิดหน่อยสำหรับบอลไฟ
หลังๆนี่โห
เหมือนจะหาข้อมูลอนุสิทธิ์ไม่เจอครับ
ติด top ติด top ตลอดครับ
ก็เลยแยกออกมาแล้วเปิดหนึ่งน็อกเป็น first blood เข้ามาก่อนสำหรับ พี ทู เอส ตรงนี้เจอนิกเอ็นดักเอาไว้
อ่าเหมือนจะเสียราวครับผมและซีจีดีจี
แล้วก็ช็อตที่เปิด มาได้เหมือนกันครับ
ครับ โอ
มาต่อเกม้ยาวดีเกิลขึ้นชาร์จลากขึ้นหัวคมๆครับเด็กซี่
สองต่อสามครับ
ไปแบบต่อเนื่องกันสำหรับ พี ทู เอส ยังพอทำเกมได้อยู่บ้าง
โอ้แล้วนิกเอ็นนี่หมดสิทธิ์ชุบครับผมนะวันมอด้านบนแล้วลุกเปิดสวยจัดครับผมนะเหลือสองสองทันทีครับแล้วลุกโดนทางด้านของดีเซิร์ตอีเกิลครับยิงไป
ขึ้นมาตรงนี้วันมอพยายามจะวนโซนครับยิงลูกไปยิงธันวามาได้ ลูกเองโดนน็อกต่อเนื่องขึ้นมาเหลือวันมอคนเดียวหนึ่งต่อสอง
วันมอเล่นอยู่ครับสองต่อหนึ่งครับ
ขอแค่ได้ลากหัวครับเท่านั้นเลย
ยังไงเอ้ยมีเคียวนะ
โอ้ แพ้วิน
วิ่งมาเจอเคียวนี่ร่วมกันนะฮะ
ไม่ได้พูดคำพูดนะแพ้วินประหยัดหมูนะ
ยังไง
ลายแบบนี้
แล้วอ้อมมาด้านหลังครับอีกคนไม่รู้ตัว
จะแพ้ประหยัดถูกนะผมบอกเลย
เอาเขียวฟันหนึ่งฟันสองแล้วยังไงลังเลแล้วฟันหัวเข้าไปหัวแทบขาด
เคียวเอาอีกคนโดดอีกคนโดดครับตัดสินใจพลาดครับผมอย่างนี้ อู้ถ้ายังอยู่เนี่ยยัง trade ได้นะครับ
บอลตอนนี้ชาร์จเขาแล้วเหลือตัวต่อตัวครับน่าจะได้ยาวด้วยเอาแล้วแบบนี้พอมีเวลาอยู่สักห้าวิกับการตั้งโซนบนชั้นสอง
อุ้ยคนตัดสินใจโดดครับผมนะสำหรับมาเชลครับ อย่างนี้มีโอกาสเลยครับ
เอาครับ
ถ้าอยู่สองหนึ่งเมื่อกี้ชนะไปแล้วนะครับ
ปิดตัวหนึ่งก็อาจจะพลาดนะจังหวะเมื่อสักครู่ก็ถือว่า
โอ้แต่ position นะครับ เรื่องของวงนี่แหละครับซี
พลาดไปสำหรับตัวของมาเชลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไม่ได้วิ่งไป
จี ดี จี ต้องโดนครับ
trade เพื่อนด้วย
วันมอโดดลงมาแล้วครับแล้วเหมือน
นะครับ
มุมนี้ระวังหัวครับติดทนกว่าต้องนิ่งกว่าครับกับการเล่นหลังกำแพงอย่างมาชอใจเย็นครับกำแพงมันมาให้ตัวเองอยู่แล้ว
ยิงฟรีครับผมนะฝั่งนั้นครับมาเชล โอ้เดี๋ยวต้องดูครับว่าเหลี่ยมของวันมอจะดีแค่ไหนครับ
เขาไป ปืนเพื่อนมาได้แล้ว
เรื่องของปืนเหมือนจะได้เปรียบครับแต่อย่าลืมครับดีเฟิร์ดเนี่ยเม็ดเดียวก็ล่วงได้ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องปืนตอนนี้ได้เปรียบกว่านะ
อยู่ที่ว่ามุมนี้แหละไอ้มุมเนี่ยมันพื้นที่มันได้เปรียบกว่าไง
แล้ววงบีบวันมอก่อนแล้วมี option หนึ่งลูกครับอย่างนี้น่าจะชิดได้ครับผมแล้ววิ่งมาจุกมา
แล้วมีไอ้วอลด้วยได้ต่อนะอย่างนี้ได้ต่อ วันมอพยายามวิ่งมาโดนดีเกิลไปนัดแรก
ยังไงดีเซิร์ตเจอดีเซิร์ตเราเสียเปรียบครับเรื่องเลือด
ดีเกิลนัดสองนัดสามมีสิทธิ์นอน
โอ้
แล้วไปเลยเรียบร้อยครับเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งเวส
ย เหลี่ยมดีกว่าครับมาเชล อุ้ยเกือบเหมือนกัน
พลาดแล้วครับตรงนี้สำหรับทางด้านของวันมอครับเพราะว่า
โอ้ถือว่าตัดสินใจพลาดครับ
ไม่มั่นใจ คือ
แต่ถือว่ากลับมาได้ครับผมเกือบเหมือนกันครับ
ว่า นั่งเถียงกับตัวเองนะเมื่อกี้
ถ้าเกิดว่าอยู่อ่ะมันจะไม่อันนี้ขนาดนั้นนะฮะ
ดีหรือจะเคี่ยวดีวะ
ถ้าเกิดว่าอยู่กันสองคนน่ะน่าจะจบ
แต่กลายเป็นชะงัก ว่าถ้าเคียวแล้วโถมเข้าไปเลยเมื่อกี้ก็ถึงตัวละ
นะครับตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ยื้อมาถึงขนาดนี้ครับ
กลายว่าเคียวปุ๊บโดนนัดแรกไปแล้วเอ้ย สะดุดแป๊บหนึ่งต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็เสียจังหวะไปครับ
สุดๆแล้วสุดแล้วเมื่อกี้ถือว่าสู้ได้ดีแล้วครับ
คือ ซี จีพลาดไหม
ดีแล้วดีแล้ว
พลาดในราวเมื่อสักครู่พลาดเลยครับเพราะว่าปล่อยให้อนุสิทธิ์อ่ะตัวแรกอ่ะ
ครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะเรื่องบอลเดี๋ยวเราคุยกันขอขอเกมที่จบก่อน
อ้อมมาจนเปิดล็อกตัวได้ก่อน คือคนที่ค้ำอนุสิทธิ์เอาไว้อ่ะคือตัวของวันมอพลาดเลย
มันจะมีเวลาพักประมาณสามนาที
ครับ
ปล่อยให้เขาวิ่งมาแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเราคุยกัน
position
<laughs> พี่หันไปพี่เจอเรื่องบอลเดี๋ยวเดี๋ยวมันเออมันจะยาวไง
เปลี่ยน อาจจะไม่ได้แก้ที่เดิมด้วย ก็เลยโดนเปิดน็อกไปก่อนเพราะว่า
ถ้าได้พูดอะเดี๋ยวมันจะยาว
พอเขาซื้อ Deagle สี่กระบอกอ่ะ
โหนิกเอ็นเปิดสวยครับ
สิ่งหนึ่งเลยคุณต้องอย่าลืม Deagle สี่กระบอกถ้าระยะไปชิดอะ Deagle มันสู้ไม่ได้
ใช่
เขามีปืนกลทั้งสองกระบอก
แต่ว่าไปพลาดจังหวะแบบวิ่งกำแพงนิดเดียว
ใช่แล้วไปโดนจับคนที่มีปืนกล
อ่าจะชุบครับ
อ้าวงานเข้าธันวาเพิ่งจะลุกขึ้นมา
โอ้พลาดนะครับอย่างนี้นั่นแหละครับผมอย่างที่บอกครับคือซีจีอยู่กันสองคนคุณผู้ชม
ลุกกลับมาใหม่ตอนนี้ยังอยู่นะยังอยู่แล้วรีบซ้ำก่อนเขามีเดมิทรีจะลุกขึ้นมาเองแต่ลุกไม่ทันครับสำหรับทางพี
สามสี่ต่อสองครับ
ทู เอส ไปต่ออีกสี่คนสำหรับ ซี จี จี ครับเข้าล้อมต่ออยากจะปิดมาตรงนี้เคลียร์สกายเลอร์จากแถวหลังหรือเปล่าเอ็กซี่โดนล้อมลุมไปครับนิกเอตรงนี้เปิดเป็นดับเบิลคิวมาแล้วปิดฉากทันทีซี
โอ้รอดยากครับอย่างนี้ รอดยากมากครับ รอดยากมากครับแล้วดิกเอ็นเปิดสวยจัดครับผม เรียบร้อยครับกลับขึ้นนำที่สองต่อหนึ่งครับ ซีจี
จี จี ขึ้นนำสองหนึ่ง
ดีจี
ครับผม คือเมื่อกี้
ใช่ครับเชลซีมาแน่เนี่ยยังไม่จบยังไม่จบ
จังหวะทางเมื่อกี้ถ้าซีจีไม่พลาดเรื่องของตัวแรกอะ ก็น่าจะออกมาเป็นสามศูนย์นะแต่ว่านั่นแหละครับพอพลาดปุ๊บก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีก็อย่างน้อยเรื่องผ่อนกำลังใจกลับมาได้สำหรับตัวตัวของ
ยังไม่จบ ครับ
พี เอส อย่างน้อยก็ตีไข่แตกได้นะ
อ่า
เกมแรกจบหกศูนย์เกมนี้แน่นอน
อืดโอ้โหขาเพื่อนตึงมาก
ราวแล้วครับเราดูกันต่อไปอาจจะมีสไปให้เห็นก็ได้ครับเขาอาจจะพลิกกลับมาแซงเป็นตัวของหกสองก็ได้
ใช่
อาจจะจบด้วยการชนะก็ได้แต่มันก็คืออาจจะ
สองหนึ่งนะ
อาจจะ
คู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของอ่า EVOS Phoenix ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าดูกันด้วยรูปฟอร์มตอน นี้จีดีกว่าชัดเจน
รวมไปถึง skill เนี่ยก็เกมที่
คู่ต่อไปจะเป็น EVOS Phoenix ครับผมนะเจอกับทีพี
แล้วคิวเองจ่ายคิวหนัก
บี อ่า P เอาไป
พีชุบตัวเองได้ด้วยค่อนข้างจะเป็น skill ที่สำคัญกับการพลิกศอกเกมต่าง
ทีพีดี ยากเหลือเกินนะครับ
ทีนี้ต้องมาดูกันอีกในส่วนของที่ที่เหลืออย่างสกายเลอร์เองเนี่ยเขาจะมีอยู่ไหมอ่ะแต่ว่า
แต่โลโก้สวยนะ โลโก้สวยมากเป็นหมาป่านะครับ
เด พี ที เอง โอ้มียังอยู่นะนึกว่าใช้ไปแล้ว เห็นเป็นวงขึ้นมาฮะ
น่าจะไม่ได้ลั่นออกไปหรือเปล่าครับ
ยังดีครับยังดี
โอ้ map นี้ครับ
เท่ากับว่า
map นี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะ
เล่น safe ใน โซนเมืองนี้มันเป็นไหลทางด้วยถ้าน็อกอย่างน้อยเนี่ยไม่ได้เสียเวลาให้เพื่อนดึงกลับมายังดึงตัวเองเอาไปได้
พี่โคตรไปชอบเลยแบบเนี้ย โอ้เราเล่นกันสองสองอย่างนี้ครับ
ครับเวลานำรอบไปครับสำหรับทาง
ยังกับฝาแฝดครับผมนะนิกเอ็นครับผมนะออนไฟครับแล้วก็ใช้สไนโคฟ
ซี จีจี น้อยครับเกมนำอยู่
ว่า
สองคนเป็นทางด้านของวันมอครับ
หลอด
สไนดักมาครับ
ยืนฝั่งนี้ครับ
ลุ้นมันนิดเดียว
นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นลุกครับผม
มีความใกล้เคียง Factory
โอ้แล้วเปิดสวยครับผมนะสไนครับอนุสิทธิ์ครับ
นะ มีความใกล้เคียงกันมากครับเพราะว่า
โอ้เกือบตายเหมือนกันครับ
ไม่ค่อยมีใครโถมเข้าไปตรงกลาง
จริง
ตรงกลางมันจะรอโถมในจังหวะ
โอ้ได้เปรียบแล้วครับ ซี จี ดีจี
ท้าย
อ่า
มีความใกล้เคียงมากแล้วตรงนี้เออ
แล้วลุกระเบิดสวยมากครับผมมาเชลโดนไปก่อนครับแหมกะจะเนียนมาครับ
และลิงมารีบซ้ำก่อน ความ
กะจะนั่งเนียนๆมากระเช้า
ล้อมด้วย ส่วนฝั่งเน็กซี่เองเลือกไปโถมใส่ทางออนไฟก็โดนไฟดักปิดไปหนึ่งเหลือสองคนครับอนุสิทธิ์กับธันวา
ออนไฟเปิดซีเล็กซี่สวยมากครับผมเหลือสองคนครับผมนะสำหรับพี ทู เอสครับ
หนึ่งตัวมาปุ๊บตัวที่สองมายิงเลย้
โอ อย่างนี้สามหนึ่งแน่นอนครับ
มั่นใจแล้ว ตามก่อน
หนึ่งสี่ไม่น่ารอดคุณผู้ชม
ไม่ค่อยมีเวลาให้มันหายใจ
ใช่ครับแล้วเกมไวจัด
โอ้แล้ววงบีบด้วยครับอนุสิทธิ์ครับไม่ยอมแจกคิวฮะอ้าวแต่ลุกก็ยังเอามาได้ฮะ
ไปรอแล้วโดน แบบนี้ต้องไปครับขึ้นนำสามต่อหนึ่ง ซี จี ดี จี
แล้วไม่ได้มีการพัดด้วยไม่ได้อยู่ๆจะข้ามฝั่ง
สวยงาม ไม่เก่งจังว่าให้ชุดเนี้ย
เกมนะครับ แล้วพอเสียไปเสร็จปุ๊บอะ
เออเนาะ
คืออย่างที่บอกครับว่าหน้าที่แต่ละคน position มันสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณแค่เล่นหนึ่ง
ท้ายสูงสุดอยู่เลยพี่
พอคุณตายไปปุ๊บ
พาน้องๆทำทัวร์ได้พี่หลอดทัวร์ขาดเยอะไหมอะ
ในพื้นที่ที่คุณจะต้องโถม ฝั่งตรงข้ามจะวิ่งเข้าไปเสียบตรงนั้นได้
ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บขาดเยอะไหม
แล้วกลายเป็นว่า คนที่เดือดร้อนคือเพื่อนร่วมทีม
ถ้าเกิดว่าเยอะเดี๋ยวช่วยไงอยากให้มันถึงนะ
เพราะว่าไอ้จุดตรงนั้นอ่ะ บางทีเพื่อนร่วมทีมมันมีหน้าที่ในการที่จะต้องโฟกัสในจุดอื่นก่อน
อยากให้ถึงนะสัปดาห์นี้
ครับ
คนเดียวมองสองทางไม่ไหวหรอกคุณจะให้หันซ้ายและหันขวาพร้อมกันยังไง
ครับ
โอ้โห
ไม่มีทาง
มันมันเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่
แล้วแบบนี้ถ้าจะแก้ผมว่ายังคิดว่ายังมีเวลาอยู่ บางส่วนไหม
วันนี้เนี่ยอาจจะต้องเอาเพื่อบทเรียนละว่าเอ้ย
เดี๋ยวขอดูทัวร์ก่อนนะฮะทุกคนครับ
ถ้ากลับมานั่งดู replay อะ ต้องมานั่งเจาะแล้วว่าเอ้ยพลาดตรงไหนบ้างตรงนี้ไหม
ทัวร์ clan วันนี้วันศุกร์เนาะ
position ตรง
จะกลับมาทำ clan แล้วนะครับใครที่อยาก test clan ก็เดี๋ยวรอวันที่จะ stream test clan นะ
เรื่องของ skill เรื่องของบริบทของแต่ละ คนพลาดตรงไหนแล้วต้องมานั่งแก้ทีละจุดสำหรับ
เดี๋ยวเรามานั่ง test clan กันนะครับใครที่อยาก test เดี๋ยวเจอกัน
พี ทูเอสนะ ถ้าอยากไปต่อแต่ผมว่าวันนี้ดูจากสถานการณ์นะผมว่า ซี จี น่าจะสบาย
ออกไอดีแป๊บ
ในเกมที่สองนี้ด้วยนะครับ
อ่าต้องรอลุ้นกันต่อ
คือ
แต่คิดว่าน่าจะจบ สองศูนย์นะสำหรับสกอร์สกอร์ใหญ่สกอร์รวมนะครับ
จะจะพูดว่าอวยก็ ก็ แล้วงานมันดีกว่าอ่า
แต่ พี ทู เอสอาจจะได้อีกสักราวหนึ่งมั้ง
อ่าถ้าสมมติผมพูดว่า พี ทู เอส อะชนะแน่นอนอะไรเงี้ยผมก็อวยละ
แต่คิดว่า ไม่น่าไม่น่าไหวครับแล้วอนุสิทธิ์เปิดก่อนครับผมนะพอบอกว่าไม่น่าไหวเท่านั้นแหละครับแล้ว trade โอ้โหไม่ใช่ trade เป็นการ
อ่าเพราะว่าตอนนี้มันให้ดีการันตีเลย แล้วอย่าง จับยากหรือว่า ซีจีพลาด
double knock ครับผมนะซี
เน้นๆไปสองหัวตรงนี้เสียสองให้ก่อนเลยครับเสียเลือดไปหนึ่ง
จีจีสวยนะครับ ฉันคิดว่าอาจจะได้อีกสักราวหนึ่งนะครับอาจจะจบสัก
และเกมโถมครับเล่นกลับมาได้เหมือนกันตั้งสติได้พอตัวครับสำหรับ
หกสองอะไรเงี้ย
พี ดี เอส
อันนี้เดานี้เดานะฮะ
ในตอนนี้ระเบิด set up มาจากธันวาปาไล่ก่อนแล้วออนไฟเหมือนจะรู้ครับรีบไปเคลียร์เพื่อนก่อนส่วนวันมอการระเบิดรอเตรียมหน้าสร้างแนวแถวหลังระเบิดใส่เข้ามาระเบิดชาวโดนน็อกดาวน์ไหลต่อแถวหน้ามามีธันวาไปล้วงหลังกับวันมอแถวหลังวัดกันหนึ่งหนึ่งและไอวอลปิดพื้นที่บีบครับกัดจัดจัดครับวันมอไหลต่อตรงนี้สไนหนึ่งหนึ่งกันอยู่
อันนี้เดา โอ้โหราวนี้ต้องยอมครับอย่างนี้ เฮ้ยถึงอยู่พี่หลอดถึงอยู่แต้มทัวร์เยอะมาก เมจิกแข่งไปแล้วครับเมจิกแพ้ครับเมจิกแพ้โดยเอ็กไปศูนย์สองเลยนะ
ยิงเข้ามาสับสโคบโอ้โหเขาหมอบยิงครับเหลี่ยมดีจริงๆสำหรับธันวาพีด้วยตามมาสองต่อสามครับ
นะครับ
ไม่ดีครับเพราะว่าเรื่องของ
เดลต้าเอ็กถือว่าฟอร์ม
skill การยิงอะไม่
ฟอร์มโหดมากฟอร์มโหดมากครับ
ไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วเพราะหนึ่งเลยคุณผ่าน
อ่ะมาถึงเวลา ถึงเวลาจบแล้วซี
ความไฟอยู่แล้วมีได้ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
จี ดีจี นะครับถึงเวลาจบแล้วถึงเวลาจบแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ที่ความ
หกสองไป
ล้วนและล้วนๆจริง
สามราวรวดไปนะครับ
คือเรื่องของความแบบยังไม่เฉียบคมพอดีกว่าเพราะว่าโถมเข้าไปเมื่อกี้คนเดียวสังเกตไหม
ครับ
มาเชล
ด้วยความที่รอบมันยังไม่ได้ลึกทุกคนครับถ้าเกิดว่า
ถ้าตัวของ ออนไฟเนี่ย
ซี จี จี E v o t Nigma Delta X อะไรเงี้ยเข้าไปแบบ
คมสัก หน่อยในจังหวะเมื่อกี้ แล้วซ้ำเก็บไปได้เนี่ยเรา
ที่มันต้องไขว้กันที่มันต้องชิงกันอ่ะโอ้โหพี่ตันคิดคิดเลยนะ
โอ้ อีกหนึ่งคมเข้าหัวเลย ซาก้ามีโอกาสที่สองใช่
โอ้น่าจะตึงมากนะครับ ไม่ว่าทีมไหนแชมป์อ่ะ
คือตรงนี้ contact เข้าไปเพื่อจะสองเพื่อไปเก็บหนึ่งได้เลย
ผ่านการคัดมาแล้วไงผ่านการแบบเจอกันมาแล้วอ่ะ
หรือเมื่อกี้วิ่งไปสามคนแต่ไม่ได้รอ
รอบนั้นน่าจะน่าจะเดือดครับรอบสี่ทีมอะไรเงี้ย
ลด tempo ตัวเองลงนิดนึงวิ่งไปพร้อมกับเพื่อน
น่าจะมันน่าจะมัน
ทุกอย่างจะง่ายมาก
นะครับรอบรองอะไรเงี้ย
เริ่มแล้ว tempo เริ่มแล้วคุณนิกเอ็นโดนระเบิดเสิร์ฟเข้าไปก่อน
ทัวร์ขาดหกร้อย หกร้อยเองพี่ได้อยู่
มีธันวาขึ้นมาเคลียร์ใส่ออนไฟออนไฟเปิดออนไอออนไปแล้วด้วย
แล้วลุกเปิดสวยครับผมนะวันมอนน็อกอนุสิทธิ์ครับผม
แก้เกมไม่ได้ครับขาด Energy Point เข้ามา
พี่นันบอกแล้วครับจบหกสองแน่นอน
ระเบิดเท่านั้นแล้วน็อกไม่ได้โดนธันวาโถมเข้าไปครับปิดมาได้อีกหนึ่งเหลือสองคนครับลุกกับวันมอตอนนี้ลุกตามเข้าหลังมาหัวหลุดเลยโดยเซเล็กเซ่
เล่นมาจากอนาคต สองสองครับซีจี แล้วโอ้โห โดนใส่หัวแตกเลยครับลุก
ไปต่อตรงนี้ครับ สามสอง กำลังจะมีเกมเป็น สามสาม หรือเปล่าจากพี
โอ้แล้ววันมออยู่ตรงนี้ครับ
ยูเอส
เอาครับ พลาด
เดี๋ยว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 
ซีจีพยายามจะเล่นเร็วแล้วหาจังหวะ
เหมือนใช้สามคนดันสี่คนนะครับเมื่อสักครู่นะ
ในเรื่องของการยิงเนี้ยบางทีก็
วันมอยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ
ก็ไม่เห็นเหมือนกันซี จี ที่ก็ไม่ได้ละเอียด ให้เห็นไปถึงบ้าง
โอ้อย่างนี้โดนดักโอ้โหสามสามอ่ะ
เข้าหัวไปเลยครับตอนนี้เสมอสามต่อ
เรียบร้อย พี่ไม่ได้มาจากอนาคตแล้ววะทุกคน
เอาแล้ว
สามสามแล้วนะทุกคนประมาทไม่ได้แล้วนะ
ใหญ่ อาจจะตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ย
ตีเลยครับ
มีส่วนนะ
เออแล้วดูดิเขายัง
เดี๋ยวมันจะ เสียแต้มเอานะ
save snipe เอาไว้ได้กลายเป็นอนุสิทธิ์ที่ได้ถือ snipe คู่รวมถึงธันวาเนี่ยได้
นะครับ
snipe เพิ่มเท่ากับสามกระบอกของเอง
โอ้แล้วดู option ฝั่งเขาดิ
คือถ้าซีจีจะพลิกกลับมาแล้วประหยัดในรอบนี้ผมว่าคุ้มเหมือนกัน
แต่โชคดีนะที่ patch เนี้ย มันปรับในในโหมดสี่วิสี่ระเบิดมันใช้ได้แค่ลูกเดียวนะถึงมันจะมี
ลองเลยเอ ดับเบิลยูยิง
skill คูณระเบิดก็ตามนะครับ
รอดูแล้วแล้วก็ยังคง save เงินไปซื้อราวหน้าได้คุณธันวา
แต่ถือว่าไม่งั้นมันจะมั่วมากแล้ววันมอเปิดสวยจัดครับ
สี่ มาแล้วไม่ทันขาดคำวันมอเปิดหัวใส่มาแชลลวกไปอย่างไวอย่างว่องไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียวในราวนี้ครับ
โอ้โห ยังไม่ทันได้ขยับเลยครับแล้วโดนสวนมาเหมือนกันครับวันมอ้
เปิดมาตรงนี้ได้หนึ่งก่อนนะเราโอ ยใช้คำว่าเกาะแตก
โอ้แล้ว
ขับเคลื่อนด้วยความใจเพื่อนใช่ไหม
ใจกล้าเกินไปหรือเปล่า วันมอหิวเลือดก่อนหนุ่มใจเย็น นะครับ
ดีๆจำนวนคนเหลือน้อยกว่าครับ
ว่าถ้าเกิดว่าน็อกมาในเพื่อนช่วยไม่ได้นะครับ
มีอนุสิทธิ์มองไปไกลมากแต่ว่า ซี จี จี ไม่ได้เล่นในมุมนั้นครับ อาจจะต้องหามุมใหม่ในการเล่น
สามสามเป็นคนได้เปรียบครับ
พี เอส
แล้วเห็นตำแหน่งหนึ่งคนแล้วครับเนี่ยเราวิ่งสองเลยเนี่ยสังเกตดูครับนี่คือสิ่งที่มันต้อง contact และเล่นด้วยกัน พอจำนวนคนได้เปรียบปุ๊บอ่ะวิ่งไปแล้วสองสองอย่างน้อยมันตัดได้หนึ่งคนแน่นอน
โอ้มีมีโดนอ้อมซ้ายครับโอ้แล้วรู้ตัวแล้วครับแล้วลุกครับผมแล้วเปิดสวยอ่าเหมือนมองอยู่แล้วครับสลับลุกครับ
ปุ๊บ contact กันอย่างน้อยน็อกหนึ่งเพื่อนดึงได้น็อกหนึ่งเพื่อน
อย่างนี้สี่สองครับได้เปรียบสุดๆครับผม
ข้อมูล
คนที่มีโอกาสในการที่จะแยกเล่นได้มากที่สุดแบบ one on one คือไปวัดกันอะโดยที่อ้าวโอเคไม่เสีย แบบอย่างน้อยน็อกก็ไม่เสียคือ
โอ้แล้วฝั่งนี้ครับ
sniper ครับ แต่ถามว่ามันควรไหมก็ไม่ควรแหละ sniper มันคือ
อุ้ย
ต้องวัดกันหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
นึกว่าระเบิดอ่ะออนไฟครับสวยตอนแรกคิดว่าโดนระเบิดครับเป็นใบครับ
เล่นเลยครับธันวา เปิดดาวไม่ได้แล้วแบบนี้หนึ่งหนึ่งแล้ววันมอไปดึงเซ็กซี่เข้ามา
เอาแล้วเซเล็กซี่ยัง trade ไปได้หนึ่งคนครับผมนะเป็นวันมอครับที่ร่วง แล้วยังไงรอเพื่อนใจเย็นรอเพื่อนรอเพื่อนหนุ่มโอ้โหจบเลยวะ
ตอนนี้วัดกันอยู่นิกก็เป็นด้านล่างกับนิกเอ็น แล้วลากมาตรงนี้ครับกลายเป็นนิกเอ็นที่คมกว่าขึ้นสี่ต่อสาม สี่
ซี จี เวลาเวลาเล่นหนึ่งหนึ่งกันนะไม่รอนะอย่างเดลต้าเอ็กอะเวลาเขาจะเข้า fight อะเขาจะรอเพื่อนเขาจะดึงช้ารอเพื่อนนะฮะแล้วค่อยแบบ
ก็ ในแง่ดีก็คือ ก็ยังอยู่ ยังกลับมาได้อยู่ โดนไปสองราวต่อเนื่องแต่ก็ยังปิด
เข้าในจังหวะที่ชัวร์อะไรเงี้ย
กลับมาได้นั่นเองนะครับ
โอ้โห ซี จี วัดเลยครับ
กี่กระบอกคุณ ซี จี จี
<laughs> นี่คือความแตกต่างนะในการเล่นนะ
อย่างน้อยต้องต้องได้สักหนึ่งน็อกอะ
นะครับเหมือนจังหวะหนึ่งหนึ่งคือกูไม่กลัวอะไรเงี้ยกู
น็อกแรกสำคัญ
ป้าง
มั่นใจกูเข้าเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเดลต้าเอ็กเขาจะรอให้เพื่อนเข้ามาซ้อนนะ
ตายไวจัด ระวัง ขอแค่ได้ไหลครับรวมถึงเขาได้
นะครับชัวร์ ช้าแต่ชัวร์นะครับซี
ซอง
จี เนี่ยก็คือแบบ
แปดเจ็ดในแอร์ดรอปก็คือซอง
วัดเลยชนะก็คือจบอะไรเงี้ย
ซองแดงเรียกซองแดง
เสียเวลา
ยิงกระสุนสามนัด
แต่ถ้าเกิดว่ามันพลาดเนี่ยมันก็นะ
ปกติซองควงมันสองนัดเนี่ยคุณแล้วควงอันนี้อันนี้สามนัด
นะครับ อย่างที่บอกครับชุดนี้ถ้าเกิดว่าปรับ
เบาะ
ระวังครับซี
เรื่องของความใจร้อน
จี ได้ของดีด้วย
นะผมนะ
ต้องคุมเกมให้อยู่ครับเพื่อปิดเกมนี้
movement ในการเล่นนะให้ช้ากว่านี้สักหน่อย
ไหลต่อ พี ทู เอส เล่นเกมไวครับ
โอ้พี่เซนคิดว่าไร้เทียมทานนะ
กลับฝั่งมา
เพราะว่าจังหวะไฟจังหวะอะไรก็ถือว่าดีครับ
เอ็นรอแล้วเปิดยู เอ บีไล่มาจากทางด้านของ พี ทู เอส ตอนนี้ออนไฟครับเปิดก็เซฟตัวเองออกไปก่อนแล้วไปพันยากันอีกสักพักใหญ่
นี่เกมไม่ชัวร์เลยครับไม่คุ้นเลยนะ
พี ทู เอส คุมด้านบนมาแต่ว่าเล็กซี่โดนลุกครับคมกว่ายิงใส่โดนน็อกดาวน์ไปแล้วนี่เอ็นเปิดหัวใส่ธันวาตอนนี้เหลือแค่ด้านบนเท่านั้นครับบนดาดฟ้าค่อนข้างจะเล่นยากแล้วเพราะ
แต่น่าจะเล่นสี่สี่ดีกว่าคอสคิวหรือเปล่านี่ส่วนตัวไม่แน่ใจครับ
ซี จี จี กำลังขึ้นมาโถมใส่
อืมและจะเอาแต่ลุกล่วงครับอนุสิทธิ์ยิง
โอ้ยลุกล่วงครับ
อ้าว
sniper ได้มาครับข้างบนสามเอาดูดิ
trade โดยออนไฟสวยครับผมนะเหลือสองคนครับ
ดูดิรออะไรดูดิแล้วล่วงมาอีกหนึ่ง
เฮ้ย ไหลนะอย่างนี้มีไหลครับต้องเปิดน็อกเพิ่มขอแค่น็อกเพิ่มแล้วน็
จบจบไปจบจบไปเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี่ยเข้าเลยเห็นไหมคุณผู้ชมครับ
โอ้โหไหล
อกต่อแล้วไหลต่อแล้วออนไฟเก็บไป double kill ครับ
เนี่ยเข้าเลยนะ เห็นไหม คือไม่รอ
ทำ match point ห้า
ไม่มีการรอเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังอยู่เลยครับ
คือเป็น skill ที่แบบ
กระโดดเข้าไปเลยครับทั้งที่เขาแบบ
แต่อย่างนี้
จริง
เหมือนเขาอยู่ซ้ายขวา
เรือเป็น ไหลต่อเลยม้าหนึ่ง
ออนไฟกระโดดนะครับผมแล้วเข้าไปตรงกลางเลยนะ
นี้
มันเป็นคู่ combo กับนิกเอ็นอยู่แล้วครับแล้วใช้ปุ๊บเสีย
ไม่มีรอนะครับ
energy
มั่นใจกูไฟกูบวก
ร้อยสิบแล้วคุณน็อกนี่อีกคุณได้กลับมาสองร้อยอ่ะ
นะครับ
คุณกดได้เรื่อยๆทั้งวัน
โอ้ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะฮะ
วันก็ยังไหว
มาดีจัดครับตอนนี้ผมแอบสงสัยแล้ว
ช็อตอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามั่นใจในการการ fight นะครับแล้วก็เพื่อนก็มั่นใจใน
เขายังรวยไม่พอต้องมีคู่นี้เข้าในทีม คนหนึ่งยิงน็อกปุ๊บคนหนึ่งช่วยกันซ้ำปิดเกมอย่างไวไวอย่าง
ในตัวเพื่อนเองอ่ะพอสมควรฮะการที่ปล่อยให้ไปคนเดียวเลยแบบไม่ห้ามไม่อะไรอย่างเงี้ย
คนละนัด คนละนัดตรงนี้นะครับผม
นะครับ
อนุสิทธิ์ไม่ได้เล่นแล้วทีนี้
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับความมั่นใจมันดีนะทุกคนนะแต่บางทีมั่นใจเกินเนี่ยมันมันพลาดมาไงมันเพื่อนมันซ้อนไม่ทันนึกออกไหม
ก่อน เปิดมาก่อนพยายามจะหามุมเล่นครับแล้วไฟต้องรอให้วงแคบก่อนนะเพื่อให้โอไนออนได้เปรียบ
นะครับแต่ตอนนี้มันว่าอะไรไม่ได้ครับด้วยความที่มันไม่ได้พลาดไง
แอน เสียแล้วกับมุมนี้เตรียมโถมไปหนึ่งหนึ่งอ้าวแล้วโดนไปต้องดึงเกมกลับมาก่อนครับเบรกเกมบุกของ
มันเข้าไปแล้วมันชนะ fight ทุกอย่างจบครับ
ซี จี จี ไปแบบ
แต่เมื่อไหร่ที่เข้า fight ปุ๊บแล้วมันพลาดอันนี้แหละครับ
ก่อนครับมือเร็วมากเหมือนกันครับ
มันจะกลายเป็นความผิดพลาดทันทีครับ
คือสิ่งหนึ่งที่แกมันทำได้คือมันซื้อยาของตรงข้ามได้แน่นอนถ้านัดแรกมันเปี้ยงปุ๊บมันได้
โอ้ธันวาครับผมนะน็อกออนไฟครับเหลือลุกครับผมนะฝั่ง
อ้าวออนไฟ
โดนล้วงซะได้ครับ
นู้นครับ ว่าอีกสองคนนี้แยกเล่นแล้วลุก
แต่ไปโดนใบ
อ้าวซี่
ล่วงต่อเลยครับ
มาแล้วเข้ามาล้วงกับธันวาเสียไปสองครับสำหรับซีจี
โอ้สองสี่ครับ ซีจี
จีและโถมแบบหมดตัวจริงๆสำหรับ
ดีจี
พี ทู เอส เหลือแค่สองคนฝั่งนี้ครับธันวากับซิเด็กซี่พยายามจะไล่กันมาแยกกันไป
โอ้สวยแล้วฮะ
สองสอง และอนุสิทธิ์เคลียร์ไอ้วอลก่อนเปิดช่องไว้เปิดช่องยิงเห็นวันมอมาวันมอเคลียร์มาเชลหลังมาแต่เขามีระเบิดครับไม่ได้มาตัวเปล่าแล้วโดนวงกินยอมโดนวงกินระเบิดแต่ว่าธันวาดักเอาไว้
โอ้ระเบิดนะครับต้องระวังครับผม โอ้เหมือนได้ยินเสียงกระโดดก่อนเลยครับแล้วมีธันวาแล้วสไนเปิดได้นัดหนึ่งครับ
ปิดฉากได้หรือเปล่าวันมอเจ็บหนักมากตอนนี้อยู่ในมุมที่
โอ้แล้วสไนคู่ครับไม่มีปืนชาร์จ
ยาก พยายามจะไหลเข้ามาคนเดียวมันลำบากลำบนเหลือเกินวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกไม่ได้พันยาครับแต่ว่านี่เอ็นสวนกลับมาอ้าว
ไม่มีปืนชาร์จแล้วนิกเอ็นตรงนี้เรียบร้อยห้าต่อสี่ครับ
ตอนนี้ห้าต่อสี่ พี เอส ตามหลังมาแล้ว
เอาแล้วซีรีส์เปล่า
ทุกคนสังเกตคิวนะฮะ สี่ หก เจ็ดแปด
ถามแค่นั้นแหละเต็มซีรีส์หรือเปล่า
นะครับเหมือนทุกคนช่วยกันยิงทุกคนนะ
สูสีคุ้ม
เออไม่มีใครเด่นกว่าใครฮะสำหรับ
อ่า
ซี จีจี นะชุดนี้ยิงได้ทุกคน นะครับ
โอ้โหแล้วรออะไร steal มาดีสไนอ่ะ
ดู
ใช่ใช่เล่นดีเล่นเร็วนะครับ
โอ้รออะไร steal มาดิเพื่อน
เข้าเร็วคิดเร็วทำเร็วฮะ
แล้วได้ลูกซองแบบทีเด็ดมาเลยอะซองสามนัด
สำหรับชุดนี้นะครับนี่คือจุดเด่นครับนี่คือจุดเด่น
ใช่ครับ
ปัญหาตอนนี้คือฝั่งของ
ไปให้สุดฮะ
ซี จี จี เนี่ย
มีใครรู้ว่าวันนิกเอ็นมาจากทีมไหนทุกคน
โจรเร็ว
คือ
อันตรายมาก
ผมว่าก็ต้องไปดูด้วยอีกหนึ่งคือ พี ทู เอส อะ ใช้คำว่าหมดหน้าตัก all in ไปกับในราวมันจะคู่เยอะเหมือนกันกับการถม skill ทั้งใบทั้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าในราวเนี้ยบางทีอะ skill มันยังวนกลับมาไม่ครบเลย
โอ้ยแล้วไปแล้วตรงนี้ออนไฟ
โอ้ยเราออนไฟล่วงก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เปิดก่อนธันวาเข้ามาด้วยน็อกแล้ว
เฮ้ย
ซี จี จี ขึ้นเกมช้าไปเล็กน้อยครับไอวอลสองคนต้องจูนกันใหม่ครับต้อง
จากเกมแรกหกศูนย์นี่มันไม่ใช่แล้วนะ
reset แต่ว่าฝั่งของ
เฮ้ย
พี ทู เอส ก็ไม่ยอมไม่ยอมให้ตั้งตัวจริงๆพยายามจะเจาะไอวอลมาแล้วลุกไปค้ำหน้าแล้วลอดช่องมาแล้วมีคนหลุดออกไปหนึ่งคนครับแนวหน้า
โอ้ประมาทเกินไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้
ซี จี จี ปล่อยคนไหลออกไปแล้วเขาแบบวิ่งโถมจริงๆสิบล้อเบรกแตกให้ตายเถอะแต่ซี
โอ้ อนุสิทธิ์ฝั่งนู้นเล่นดีจริงแล้ววันมอระเบิดได้ครับเหลือสองต่อสามครับ
จีจีตรงนี้หยุดไม่ไหว พี ทู เอสเข้ามา แล้วดูสิเข้ามาครับสไนขึ้นเล่นตัวหน้าไปแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียจริงๆแล้วไล่ต่อเนื่องด้านบนเสียไปสองแล้วตรงนี้เสียอีกหนึ่งครับตีเสมอห้าต่อห้าครับ
อนุสิทธิ์เล่นดีจริงนะ ห้าต่อห้า
match point ของทั้งคู่ ซี จีจี
โอ
และ พี ทู เอส
เอาแล้วครับ
้
พี ทู เอส มา แล้วครับ
match point ทั้งคู่ครับคุณผู้ชม
เรียกโมเมนตัมตัวเองกลับมาได้ดี
โอ้แล้วคือเวลาชิงกันนี่คือทุกอย่างนะครับเงินนี่คือเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
และ ในราวถัดนี้เรื่องของ ตัด ใช่ครับ
นะฮะสามารถซื้อ option ได้ดีที่สุด
ที่เรื่อง เพราะว่าเงินให้มาแบบ
นะครับได้ครบนับทุกทีม
อ่าใช่ครับผมสัตว์
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ตอนนี้แฟน ซี จี น่าจะสาธุเก้าเก้าชนะเลย
อะไรอะ
สองศูนย์สองศูนย์
จากหกศูนย์สู่ห้าห้าคุณผู้ชม
แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งปุ๊บ บอกเลยสนุกแน่นอนค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล
บันเทิงอ่ะ
โอ้โห
บอกเลยบันเทิงถ้าเปิดมาแล้วพลาดในเกมนี้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นเขาเองเลยที่
อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้นอนไม่หลับแล้วเนี่ย คำนี้ได้เด้งขึ้นมาในหัวเลยครับ
ในหลายๆจังหวะไม่ได้เล่น เนียบเท่ากับในเกมแรกสังเกตไหมเกมแรก
เออใช่
ซีจี เล่นเนียบมากพี่
เหมือนเหมือนแบบ
ใช่
แต่ในเกมนี้แล้วผมว่า
มั่นใจเกินไปหรือเปล่าวะ
พี ทู เอส ดีขึ้นไหมผมว่า
โอ้แล้วธันวาเจ็บมากครับผมนะดูจากระเบิดออนไฟน็อกสวยแต่ออนไฟโดนระเบิด trade ขึ้นเหมือนกันครับ
เขาเล่นจังหวะของตัวเอง แต่ดีขึ้น
เราแรกมาตรงนี้แล้วเปิดในส่วนของเดวิซี่เข้าไปคิวเพื่อนได้ชุบตัวเองแล้วรูดมากันเล็กซี่ตรงนี้ถูกปัดในมุมแคบๆเสียสองครับซีจี
โอ้ชุบได้ไหมตรงนี้นิกเอ็นจะเข้ามาซีเด็กซี่ดักยิงอยู่แล้วสวนไหม เหมือนประมาทไปนิดนึงครับ รู้ว่าตัวเองโดนครับ
เหลือคนเดียวโดยวันมอกัดไฟกันจัดเอาอีกแล้วครับผมแบบสิบล้อเบรกแตก
แต่เลือกที่จะวัดต่อครับผมนะซีเด็กซี่ครับก็เลยเก็บไปได้เลยครับ
วีเวสเล่นเหมือนไม่มีอะไรจะเสียจริงๆครับแล้วโถเข้าไป
โอ้อย่างนี้เสมอครับหนึ่งต่อสามวันมอครับ
ไล่ต่อครับอัดตัวกันก่อนแล้วไอวอลปิดโซนทำให้วันมอตอนนี้หามุมออกยากสักเล็กน้อย
อยู่ดีๆก็หาเรื่องให้นอนไม่หลับ
ลำบากแล้ว
<laughs> อะไรครับเนี่ย
จะคลาชกลับมาสามมันจะคลาชได้ไหมล่ะครับจังหวะนี้ครับ
โอ้มันยากเกินไปคุณผู้ชมครับหนึ่งสามอ่ะ
มันเท่ากัน ปืนมันก็ไม่มีความว่าเสียเปรียบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหลำบากใจเลยครับก็ต้องมี option อะไรเสริมครับอย่างเช่นระเบิดเป็นต้น
อู้จากมั่นใจครับ จากหกศูนย์ครับ
หรือเปล่าแล้วล้อไปหมดแล้วล้อปิดตายมีสกายเลอร์นะอนุสิทธิ์
โอ้นี่คือ ความมั่นใจที่มันมากเกินไปครับ
รูดมาเคลียร์บอกไม่ต้องซีเดซี่รูดไปสกายเลอร์ยิงมาวันมอคนเดียวต้องสวนแต่ว่าเข้ามาถึงสามแล้วปิดเกมไปตรงนี้ตีเสมอหนึ่งถึงหนึ่งเกม
โอ้ยากแล้วครับ ต้องปรับปรุงฮะสำหรับเรื่องนี้ครับ จาก หกศูนย์ครับโดนพลิกกลับครับผมอย่างนี้แบ่งกันคนละหนึ่งคะแนนครับ
เอาแล้วท่านผู้ชม งานงอก งอกจริง เพราะว่า
ดูจากฟอร์มเกมแรกนะมันมันไม่ได้มีเค้าโครงว่าจะจบอย่างนี้เลยนะ
หนึ่งเลยเขาพูดกันอย่าง กรุ๊ป A น่ะ
ทำไม
ใช่พูดกันตามตรง
นะครับเราเพิ่งคุยกันไปครับเรื่องของความมั่นใจครับเรื่องของ
แบบ ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้
team fight
อืม
พูดกันเรื่องของ tier แล้วก็ชุด
นะครับเรื่องของการเข้าทำว่าชุดนี้
อะไรพวกนี้เองนะครับผมจาก line up อะไร
ถ้าใจเย็นได้ drop ความมั่นใจได้นิดนึงอ่ะ
คือ
นะครับทีมนี้จะเล่นดีมาก
เป็นทีมที่